สามีชวนเพื่อนมากินข้าวที่บ้านอีกแล้วค่ะ มาสังสรรค์ดังนั้นหน้าที่กำกับข้าวจะเป็นใครไปไม่ได้ดิฉันเอง
พอคนจะมาบ้านปุ๊บบ้านนี่คือต้องสะอาดค่ะ เก็บกวาดให้เรียบร้อยเดี๋ยวนี้ คือก่อนหน้านี้มันจะรกยังไงก็เออช่างมันเถอะไม่เป็นไร แต่พอคนจะมาบ้านเท่านั้นแหละเก็บเก็บจากเก็บเก็บเช็ดเช็ดให้หมดนะ
บางทีก็ยัดยัดไว้ก่อนไม่เห็นก็ไม่เป็นไรอะยัดยัดไป
และเราก็จะเตรียมตัวพาลูกกินข้าวออกไปข้างนอกค่ะ คือบ้านจัดเสร็จแล้วไง เราก็จะไม่อยู่บ้านให้มันรกให้ต้องจัดเราต้องเก็บอีกไม่งั้นมันก็จะวนอยู่อย่างนั้นทั้งวันน่ะแพ็ค lunch ค่ะ เตรียมข้าวกล่องไปกินข้างนอกกัน กว่าจะออกจากบ้านได้แต่ละทีแล้วเราก็ขี่จักรยานไปคาเฟ่เด็กกันค่ะ ปล่อยพลังให้เหนื่อยเต็มที่เอาแบบหมดแม็กเลยนะ แล้วก็กินข้าวให้เสร็จเรียบร้อย กลับบ้านมาจะได้เหนื่อยๆแล้วก็หลับงีบยาวๆเลยนะตอนบ่ายเนี่ย
ลูกนอนแล้ว ถึงเวลาเตรียมอาหารค่ะ
ทำอาหารไทยมันเนี่ยแหละค่ะ ทุกคนไม่ใช่อะไรนะ ไม่ได้มั่นใจในฝีมือตัวเองไงแต่ว่าพอเป็นอาหารไทยเนี่ยทุกคนก็ว้าวแล้วหนึ่งแถมอร่อยไม่อร่อยก็มีแต่ฉันที่รู้เพราะคนส่วนมากไม่ใช่คนไทยไทยฟู้ดทำโดยคนไทยก็ว้าวแล้ว
โอเค แม่พร้อมแล้ว เดี๋ยวพอแขกมาใช่ไหมก็ฟึบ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 ใส่ลงไปเลย
เตรียมกับข้าวไว้เป็นชุดๆ แล้วเดี๋ยวค่อยอุ่นแล้วเดี๋ยวค่อยยำและนี่สามีก็ถึงบ้านแล้วค่ะมาช่วยกัน ส่งเด็กๆไปรับแขกที่ประตูอาสวัสดีครับจัดสำรับตั้งโต๊ะฝีมือมาม่าหมดเลยเนี่ย มีแฝดเป็นผู้ช่วย ระหว่างที่ผู้ใหญ่คุยกันเราก็ต้องจัดกิจกรรมให้เด็กๆเล่นไปไม่งั้นเขาก็จะกวนเรา แต่สิ่งที่ต้องทำใจก็คือสภาพบ้านหลังจากที่ทุกอย่างจบลง
งานจบแต่สำหรับแม่มันยังไม่จบ